คนนี้เคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์เอาหนึ่งสองสามไป
เอานะครับเอาเลี้ยงเข้าไปแล้วนะครับโอเคนะครับสีเหลืองได้ครับ
ขา
ครับ เตะได้เลยครับ
เตะไม่ให้ฟังเตะ
เตะเอาครับเตะเอาครับ โอ้ยิงเลยเหรอ โอ้โห นะครับยังไม่ออกครับเลี้ยงหลบแล้วหลบสองหลบสาม หลบสี่
มันยากอยู่นะ
โอ้ ไปแล้วแดงแล้ว
เตะเข่า
เอา
ตีเข่าด้วย
แดงได้เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เอาเฮ้ย
ครับ เอา เข้ายังเข้ายังไม่เข้า
หนึ่งสองสาม
ห้ามปัดโดนมือนะ
สูสีครับสี แดงกับสี เหลืองเอ้า สีเหลืองส่งบอลเข้าไปสีแดงรับได้สีเหลืองรับได้สีแดงว่าไงสีแดงว่าไง สีเหลืองว่าไงสีแดงว่าไง อ้าว ชุดสีตัวเองชุดสีตัวเองงาน โอ้โห ไอ้เราก็งง เอายกนะครับ นะครับไม่เข้าไม่เข้าสีเหลืองไปแล้วสีเหลืองไปแล้วสีเหลืองไปแล้ว 2-0สี
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสีเหลืองกองหน้าเยอะมากเลยนะครับสีเหลืองกองหน้ามากครับสีแดงว่าไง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 เอาเหลืองส่งเอาสีแดงว่าไงสีแดงว่าไงนะครับเอาไปแล้วสอง โอเค หนึ่ง เอาแดงว่าไงแดงว่าไงแดงว่าไง
ปล่อยเลย
อ๋อคุณสองว่าไงคุณสองว่าไง สองเท่า ลูกเดียวลูกเดียวเอาไปแล้วครับเอา สีแดง2-3-2ครับโอเค
อันนั้นลงไหม
ลงนะ
อ้าว
ได้โยน
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
พอดีอ่ะ สูสีสูสี วิ่งไม่ได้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 นะครับจับบอลแล้วห้ามวิ่งครับ โอ้ชุด ฟาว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 โดนมือ
สีฟ้าส่ง
แล้วจับชุดเลยจับชุดเลย
สีเขียวได้ สีเขียวส่ง
โอ้
ชุดเลย
โอ้ แรงไปแรงไป
สีเขียวสีเขียวรับลูกเลยครับสีเขียวเอา
สีเขียวสู้สู้
เอาไป
ดูเพื่อนด้วยสีเขียวอยู่ตรงไหนยกมือ
ยกมือยกมือฝักมือเรียก
ส่งให้เพื่อนเลยใกล้ๆ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบสีฟ้าฮึบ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 
เขาแยกกันเลยนะ
แยกกันเอง สีเขียวแยกกันเอง
ชุดเลย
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 ไม่ได้
ชุดเลย
สีฟ้า
สีฟ้า 20 คะแนน สีเขียว 19 คะแนน โอ้โห มันมาก สูสีมาก ใจไปให้ทั่ว
ผู้ชายไม่
ห้ามจับลูกบอลวิ่ง
ไม่ต้องก็ได้
ผู้ชายไม่ต้องเหรอครับ
จับแล้วก็โยนส่งให้เพื่อน
มันไม่ครบนะครับ
2
ให้ยังไงให้เข้าตะกร้าฝั่งนู้น
6เองอ่ะ
ครบอะครับไหวอยู่
หรือไม่ก็ชูดนะครับถ้าพร้อม 3 แต้มเริ่มครับ
สีส้มสีส้มสีส้ม
สีชมพู1แต้ม
โอ้ สีส้มไปไหนหมด
เริ่มเล่นมาจากเริ่มเลยครับนู่นเลย
เริ่มข้างหลังเลย
เริ่มข้างหลัง
ให้สีส้มให้สีส้ม
ให้สีส้มเริ่มครับเปิดบอลเปิดบอล
เอาโยน
สีเองช่วยกันช่วยกัน โยนให้เพื่อนโยนให้เพื่อนใกล้ๆอ่ะวิ่งเข้าไปรับสิ
เข้าไปรับ
เข้าไปรับบอลเร็วเข้าไปรับบอลแล้วส่ง ชุดเลยชุดเลย
นกหวีดนกหวีดเป่าเลยนกหวีด
เป่าเป่าครับลูกหวีด
เป่าเป่า
ฟาวสีส้มได้สีส้มได้ โอเคยังไม่ออกยังไม่ออก ห้ามปัดโดนมือห้ามปัดโดนมือ เปลี่ยนแดนนะ